ไบรท์ถึงกับน้ำตาไหล ได้ยินประโยคแรกจากสรยุทธหลังได้รับอิสระอีกครั้ง เรียกว่าเป็นวันนี้ที่รอคอยสำหรับใครหลายคนรวมไปถึงไบรท์ผู้ประกาศสาวคนเก่ง ที่ในวันนี้พี่ยุทธหรือนายสรยุทธอดีตพิธีกรรายการข่าวชื่อดัง ได้รับการพิจารณาการพักโทษโดยเหตุพิเศษ และจะได้รับการปล่อยตัว ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เดินทางไปรอรับด้วยตัวเอง โดยไบรท์ได้โพสต์คลิปวินาทีที่สรยุทธลงจากรถตู้ และเจ้าตัวไปรอต้อนรับ พร้อมกับเขียนข้อความใต้คลิปว่า วันนี้ที่รอคอย และแท็กไปหาพี่ยุทธ จากนั้นไบรท์ก็ได้โพสต์คลิปที่เจ้าตัวกับพี่ยุทธกอดกันตอนที่ได้เจอหน้า และเขียนว่าต่อไปนี้ไม่ต้องเหนื่อยแล้วนะน้อง เหนื่อยมานานแล้ว ประโยคแรกที่มาพร้อมกับอ้อมกอดที่คุ้นเคย น้ำตาไหลเลยค่ะ ซึ่งหลายคนที่ติดตามก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความดีใจกันเป็นจำนวนมาก พร้อมกับบอกว่าต่อไปนี้จะกลับมาดูข่าวช่องสามเหมือนเดิมแล้ว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ